วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เขาลืมไปแล้วมันนานเกินมากเลย
ผมไปไหนเนี่ย
มันย้อนกลับไปเดือนหนึ่งก่อน
อ๋อ
เออแล้วมันจะค่อยๆมาปัจจุบัน
เออหือโอเคมาละครับผมก็ <laughs> ปกติครับปกติมากเลยแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยๆกันครับ
อ่า
ของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ไม่มีอะไรมากมายเลย อะไรนะ
ของขวัญพิเศษ
เออ ไม่มีเลยครับ
แหวน
ทำไม
<laughs> ไม่มีเลย
นะฮะ แหวน
เออ
ไม่ใช่
แหวนไม่ใช่ไม่มีก็มีของขวัญแหละก็ทุกโอกาสก็ให้ของขวัญแหละครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าเราก็ ช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆแล้วก็แค่มีเวลาให้กันนี่พอมากแล้วครับดี
อืม จริงๆ
ทางนู้น
มากแล้วฮะ
อย่างคู่เราเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นว่าแบบเพราะมันสุกงอมแล้วความรัก
เองเขา
อ่า
เนี้ยว่าแบบวาเลนไทน์มันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อไม่มีฮะ
ไม่มี
<laughs> ไม่มี ฮะ
ทางนู้นเขาไม่ได้แบบอยากได้หรือว่าอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
เออเออเขาก็คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับเราผ่านมาหลายปีแล้วเนาะผมว่ามันก็ชุ่มฉ่ำไปมากๆแล้วล่ะ
อ่า
นะครับผมก็ กลับมาอยู่ในสถานะที่มัน stable มั่นคงอย่างนี้เรียบๆดีกว่า
อืมอืม
อ่า อยากอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงแบบอยากใช้ชีวิตคู่หรือว่าไงคะ
อันนั้นอยากอยู่แล้วครับผม
เออ
อันนั้นคืออนาคตอยู่แล้วครับ
อ่า
นะฮะ
แต่นี่คือเขาอยากให้พาไปเที่ยวหรืออะไรด้วยนะ
พาไปเมื่อไหร่ครับ
ไม่เหมือนแบบว่าอยากอยู่ด้วยกันอะไร
อ๋อใช่อยากอยู่ด้วยกันแค่มีเวลาให้กันก็ดีมากแล้วจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายเร่งถ่ายละครมากเลยแล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันเออใช่ใช่
อืม
แต่ความหวานคือไม่เคยลดเลย
จริง
เออระหว่างสองเราไม่เคยลดเลยฮะ
อ่า
อืมจริงๆมีงอนกันบ้างไหมคะเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยมีให้กัน
โอ้ย ไม่มีเลยไม่มีเลยครับเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกันนะเนาะอ่ะใช่แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างก็หาเวลาอุ้ยขอโทษครับต่างคนต่างหาเวลามาให้กันมันก็แค่นั้นมันก็พอใจมากๆแล้ว
อืม เออ
มันเป็นการวางแผนอยู่แล้วนะคะว่าแบบในปีหนึ่งเราต้องทำงานกันเท่านี้แล้วค่อยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเท่านี้หรือว่ายังไงคะ
ก็มันก็เป็นแผนเล็กๆเองครับผมเราก็ plan กันว่าปีนี้เราจะไปไหนไปเที่ยวไหนบ้างเท่านั้นเองนอกนั้นเราก็นั่นแหละใส่เต็มที่กับการทำงานฮะ
เรามีเคล็ดลับยังไงแบบไม่มีงอนไม่มีทะเลาะกัน
มันก็ไม่ใช่ไม่มี <laughs> มันก็มีแต่ว่ามันก็เราผ่านกันมาหมดแล้วอ่ะเรา
อ่า
มันงอนกันไปหมดทุกเรื่องแล้วอ่ะ
มันก็เลยเล็กๆไปเลย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กๆทั้งนั้นเลยครับมันเพราะฉะนั้นเรารับมือได้แล้วอ่ะ
อืม
เราก็จะไม่ทำให้เขางอนเขาก็จะไม่ทำให้เรางอนแค่นั้นเอง
อืม
เห็นนะเห็นล่าสุดมีงอนกันเรื่องรถเราที่เสียบนทางด่วนไอ้
อีกแล้วเหรอคะ
ยางแตกอ่ะ
อ๋อ
ที่เขารู้สึกว่าขายสักทีเถอะพี่หมากแล้วซื้อใหม่
อีกแล้วเหรอคะพี่หมาก
ไม่ <laughs> ยางแตกไม่อันนั้นรถใหม่แล้ว
อ่า
รถใหม่แต่ว่าซวยครับ
อ่า อ่า
ไปขับรถไปเหยียบ ไอ้ตะปุ่มขึ้นมาครับผม
เออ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 
หน้าร้านปะยางเลยผมไม่รู้เขาวางยาผมหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเราอย่าไปใส่ความ
เออหน้าร้านปะยางเลยแตกตุ้มเอ้าร้านปะยางอยู่ทางซ้าย
เออ
อ่า
ไม่อันนี้คือรถใหม่
รถใหม่ครับ
ที่ซื้อเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
เออ
เราอุตส่าห์ให้คิมนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถคนแรกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะโคตรร้อนเลยครับ
เออ
โคตรร้อนเลยวันนั้นนะฮะก็ถือว่า
อ่ะ จริงๆเรา
ฟาดเคราะห์ไปรถใหม่นะยังไงมันก็ต้องได้โดนแค่นี้มันก็โอเคแล้ว
เออ
จริงๆเขามี complain เกี่ยวกับเรื่องรถมาเพราะว่าคู่รักคู่เราจะมีแต่เรื่องรถตามไปเหนือรถก็พัง
เออ
รถพัง
ต้องให้คิมเข็นอันนี้คิมยางแตก
รอบนี้ก็บ่นว่ากระด้างกระด้างหน่อย <laughs> ก็
อ่า
ก็ได้
เรามันสายลุยครับเราไม่ได้สายสบายนะ
เออ
เกิดดัง
ฮะเราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบเขาก็มีรถที่สบายมากๆอยู่แล้วคันหนึ่งเราก็มีรถที่เอาไว้ไปลุยกันอย่างเงี้ยอยากใช้ก็ใช้ขับไปลุยกันเท่านั้นเอง
เออ
ไม่แต่คันนี้หลังจากยางแตกแล้วคือให้โชคเลย
ให้อ๋อ <laughs> เออรู้ดี
ถูกหวยเลยฮะทะเบียน
เออ
ถูกหวยแม่บ้านถูก
รถ อ๋อ
อ่า
เราไม่ได้ถูก
เราไม่ซื้อ
เราก็ถูกเราก็ถูกครับ
อ่
อ๋อถูก
ครับผม
า
ด้วย
ถูกด้วยถูกด้วยก็นั่นแหละนิดหน่อยฮะ
เรา
อ๋อ
เออ
ซื้อเพราะว่ายางแตกนี่เหรอคะ
อะไรครับ
ซื้อเพราะว่ายางแตก
ซื้อเพราะว่ายางแตกหรือว่าซื้อเพราะรถใหม่
ซื้อรถ ซื้อเพราะรถซื้อเพราะรถใหม่ฮะ
อ๋
อ่า
เขาบอกว่ารถใหม่จะให้โชค
อ
ก็เลยตามทะเบียนรถหน่อย
อ่า ใช่ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกนะล่าสุดโด
อ่า
นเขาบอกว่าราศีมีนนี่จะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลข
อ่า
อ่า
ซื้อยับเลย
อ่า
อ่า
แป๊ก
อ่า
<laughs> ครับ
เห็นคิมบอกว่าตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ตอนนี้ถูกเยอะไหมคะ
ตอนถูกเยอะไหมครับ
ตรวจก็ไม่เยอะไม่เยอะครับกรุบกริบ ฮะกรุบกริบ
คิมแซวว่าหมากตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ก็ตื่นเต้นไงเราก็หาอะไรตื่นเต้นทำเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชวนแบบผู้กำกับชวนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อืม
เนี่ยอยู่กับเขาเฮ้ยมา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 อย่างเงี้ย
เออ
เออเราก็ลุ้นเหมือนเขาทั่วไปเหมือนเขาทั่วไปเลย
มี เออ เออมี
อ่า
ฮะ
ที่เด็ดไหมคะมีแบบว่าสารเสริญที่แบบเด็ด
ไม่มีครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
อยากรู้ไง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ฮะ
เออ
ก็พอเป็นสีสันในชีวิตเนาะ
ใช่ให้หัวใจมันได้สูบฉีดหน่อย
อ่า
ฮะ
พี่หมากอย่างอาทิตย์หน้าจะขึ้นเลข3แล้วแต่คนหลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยเรารู้สึกยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เรา
ตกใจมันกับเลขนี้ด้วยแต่หน้าเราสวนทางกับอายุนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับ เออดูแลตัวเองดีฮะ <laughs> มีคนดูแลดีด้วยฮะเอ้ย ก็เราก็จริงๆนะเราก็ดูแลตัวเองดีขึ้น
อืม
มากๆแหละจากเมื่อก่อนนะครับผมก็เราก็ใส่ใจในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นของขวัญสำหรับ แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่ดูผลงานเราอ่ะเราเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีอ่ะ
เออ
อ่า
นะเราก็อ่ะเป็นของขวัญให้เขาดีกว่า
อ่า
แต่หลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
จริงเหรอ
ใช่อย่างเมื่อกี้ในเรื่องก็ใส่แว่นก็ยังดูเด็กลง
จริง ใช่
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ เออเออเออยังไงดีอ่ะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ
<laughs> เออ
เพราะหลังๆละครเราก็ดูเหมือนจะย้อนวัยให้เราย้อนไปแบบมัธยมอะไร
ตลอด
<laughs> เออก็ดีนะก็ดีถือว่าเราได้หลายลุคดีครับก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังก้ำกึ่งไง
อ่า
จะโตก็ได้จะเด็กก็ได้ก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าเรามี plan ไหมคะวันเกิดอยากทำอะไร
กลับบ้านครับไป ขึ้นบ้านใหม่
อ่า
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ต้องชวนไปอยู่แล้วล่ะเนาะคุณคิมเบอรี่
แน่นอนฮะแน่นอนแน่นอน
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่น
ใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะเราก็แบบไปฉลองหน่อยครับ
เรียกว่า 30 ยังแจ๋วไหมคะ
ตรงกับวัน
30แจ๋วมาก
แจ๋วมาก
<laughs> เรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผม
เออ
หมากขึ้นบ้านใหม่วันเกิดตัวเองเลยไหมคะ
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อถือเลิกเดียวกัน
ใช่ใช่
เห็นโพสต์แคปชั่น30 day to go นี่คืออะไรอะคะ
อันแน่30 day to go เนี่ย คือเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างนะครับผม
อืม
ทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าอีก30วันเดี๋ยวรู้กันนะฮะ ฮะ
ธุรกิจด้วยกัน
ไม่ได้ประกาศแต่งงานเนาะ
ธุรกิจนะฮะ
ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นอะไร challenge เราสองคนนั่นแหละที่แบบเออ เดี๋ยวรู้นะ
อ่า
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
รอลุ้นรอลุ้น
เรา challenge กันเอง
อ๋อ
ครับครับ
ล่าสุดเห็นคิมแบบนอนไม่หลับ
โอเค
ใช่ครับ
เป็นเขาป่วยหรือว่ายังไงครับที่นอนไม่หลับ
เอาเริ่มแก่แล้วแหละเนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น คือเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับ
อืม
มาหลายคืนติดติดกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ เออเขาหลายอย่างอ่ะคิดมากหนึ่งหรือว่ากินวิตามินเยอะไป เออสองวิตามินแบบบำรุงเยอะไงนึกออกไหมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามก็คือฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ชอบกินกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลยเอ๊ะนึกไม่ออกเราก็พยายามหาอะไรอยู่
อาการหนักขนาดไหน
อาการหนักคือเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอะลุกขึ้นมาตี 4อย่างเงี้ย ใช่ละคือก่อนหน้านั้นอะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตี
อืม
4แล้วก็เอ๊ะยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยครับผมถ้าใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้
ต้องมี check up มา
อันนี้คือไปหาหมอ
นะครับเพราะว่า
อันนี้ไป check up มายัง
ไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าพี่สาวอ่ะพี่สาวว่าพี่เคยเป็น
อืม
นอนไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะ ฮอร์โมน
อ่า
คนมีอายุมัน
ในช่วงวัย
ไม่ใช่มีอายุหรอกคนที่โตขึ้น
มีอายุคนมีอายุอีกแล้ว
อ่า
คนที่โตขึ้นเขาจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เขานอนไม่หลับ
อ่าเรา
อ่า
เราเป็นห่วงขนาดไหนเป็นห่วงไงบ้าง
มีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
เราไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เราถ่ายละครหนักเหนื่อยมากเลยเนี่ย ก็ช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยก็ให้คิดนิดนึงว่าเออคุณกินอะไรไปบ้าง หรือว่าวันวันหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ออกกำลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำอย่างเงี้ยเราก็ช่วยคิดเหมือนกันเราก็ เปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับผมใช่ใช่
อ่ะมาค่ะขอถามเพิ่มนิดนึงมันมีหลายๆเว็บชอบแซวเราว่าเราแบบหน้าเหมือนคิมเลยแบบพอตัดต่อหน้าอะไรเงี้ย
โอ้
เคยเห็นบ้างไหม
โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอ ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็หน้าลูกครึ่งขึ้นมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลยเนี่ย <laughs> ก็ ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละขอบคุณ
ดีเพราะว่าเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มกลายแบบ
มันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้ว
เออ
มันต้องใช่แล้ว
หน้าไม่มีคนหน้าเหมือนเราเลย
<laughs>
หน้ากลายอย่างเงี้ย
หน้ากลายเอออยู่เออใช่เป็นวิวัฒนาการอะเนาะเออครับ
ค่ะ